สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิป Core Ability ยอดนิยมนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็น Core Ability ที่ผมใช้เอง ซะส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้จักรยานในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับจุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับก็ ผมอยากจะบอกแค่ว่าตัวผมเนี่ยที่ใช้ Core Ability บ่อยๆเนี่ยมีมีตัวไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปกดหาตอนที่ตู้มันมานะครับ แล้วก็ list เนี่ยผมมีทั้งหมดสอง list นะครับ list แรกจะเป็น Core ยอดนิยมนะครับที่ผมใช้บ่อยจริงๆ คือจะเห็นผมใช้เนี่ยแทบจะทุกคลิปแน่ๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ ส่วน Core list ที่สองนะครับผมเรียกว่า list สำรองนะครับ ก็เป็น Core Ability ที่ใช้ในเงื่อนไขของด่านต่างๆ หรือว่า เฉพาะบอสที่ต้องใช้ เงื่อนไขแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูยอดนิยมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูอันสำรองนะครับ ซึ่งผมได้ทำรูปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในรูปเนี่ยจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับ มุมขวาบน แล้วผมก็จะบอกเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็บรรทัดบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้าง เราก็มาเริ่มดูตัวแรกเลยนะครับ ก็คือคีสนะครับสำหรับคีสเนี่ยผมใช้ในกรณีที่เอา ลูน่าลงทีมหลักนะครับ แล้วก็ให้ตัวทำ damage เนี่ยงัดลอยใน burst burst phase นะครับ ซึ่ง debuff ของคีสเนี่ยก็จะทำให้ปาร์ตี้นะครับได้ Brave คืนจากการโจมตีกลางอากาศนะครับ ถ้าเกิดใครที่เอาตัวเด้ง Brave คืนปาร์ตี้หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คอคีสนะครับ ส่วนเลขสองนะครับ ตัวที่สองก็คือน้องเรมนะครับสำหรับน้องเรมเนี่ยถ้าเกิดทีมไหนที่ผมใช้น้องเซลฟี่ลงทีมนะครับ แล้วผมทำการแปะ debuff แอล ดี จากน้องเซลฟี่เนี่ย ผมก็จะใช้คอเรมกับตัวที่เปิด burst phase นะครับ เพื่อที่จะเอาค่าต่างๆของคองคอทองเรมนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย debuff ของเซลฟี่ก็ทำให้บอสเนี่ย โดนงัดลอยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้นี่คือ top tier เลยนะครับสามัญประจำบ้านอาจารย์คุราซาเมะนะครับ ซึ่งอาจารย์คุราซาเมะเนี่ยก็มีการแปะ debuff นะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage จากฝั่งเรานะครับแล้วก็มีการ buff ธาตุน้ำแข็งให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเอาเอาความสามารถของ debuff ซะมากกว่านะครับสำหรับอาจารย์คุราซาเมะเนี่ยจะใช้ไม่ได้กับด่านที่บอสป้องกัน debuff ประเภท ป้องกันการแพ้ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดด่านไหนที่เจอบอสป้องกันพวกแพ้ธาตุเนี่ยอาจารย์คุราซาเมะก็เก็บไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่สี่นะครับก็คือน้องลูน่านะครับสำหรับน้องลูน่าเนี่ย ถ้าเกิดใครมีแค่อาวุธ แอล ดี เนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับเพียงแต่แค่ว่า ถ้าเกิดเอาลงทีมหลักเนี่ยก็จะ ได้ ความสามารถใน ที่ว่าให้ turn ติดต่อกันเนี่ยสาม turn นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นใช้เป็น core เนี่ย ตัวที่อยู่ฝั่งขวามือจะได้ turn แค่สอง turn นะครับเอาไว้ setting ต่างๆเพื่อที่จะเอา turn ติดกันนะครับสำหรับน้องลูน่านะครับ ส่วนตัวที่ห้านะครับแน่นอนครับว่าตัวนี้ก็ top tier สายการบินเหมือนเดิมครับสำหรับตัวที่จะเปิด Burst Phase นะครับก็คือซิดเลนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ยืมเพื่อนเซลฟี่มาแปะ debuff แอล ดี แล้วก็ ไอ ดี ตัวเองเนี่ยไม่มี น้องเซลฟี่นะครับก็ต้องใช้ซิดเลนเท่านั้นนะครับตัวเดียวเลยไม่มี ไม่มี core ตัวไหนที่ใช้แทนซิดเลนได้นะครับสำหรับสายการบินนะครับ ส่วนตัวที่หกนะครับก็คือกราบานนะครับสำหรับกราบานเนี่ยก็เอามาใช้แทนอาจารย์โคโรซาเมะในด่านที่บอสเนี่ยป้องกันการแปะแพ้ธาตุนะครับประมาณนั้น ตัวที่เจ็ดนะครับก็คือพรีเช่นะครับสำหรับพรีเช่เนี่ยจะเหมาะกับตัวละครที่มี Phoenix Burst โจมตีประมาณสิบฮิตสิบสองฮิตเช่นทีดัตคราวอ่าแซกนะครับ ยกเว้นอ่าดูน่าแล้วก็ทีฟ้านะครับสำหรับสองตัวนี้เนี่ย Phoenix Burst เนี่ย cap damage ในการโจมตีมันต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกทีดัตคราวอะไรพวกนี้เนี่ย cap มันสูงกว่ามันจะได้ damage เยอะกว่านะครับก็เลยจะเหมาะกับตัวละครประเภทนั้นนะครับ ตัวที่แปดนะครับก็เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยแต่ว่าไม่ได้อัดลงคลิปนะครับก็คือลิลิเซตนะครับ เอาไว้ให้ตัวอื่นเนี่ย ถือ ถือคอทองของลิลิเซตนะครับ ส่วนตัวที่เก้าตัวนี้ก็เป็นคอทองสามัญประจำ ไอ ดี เช่นกันนะครับก็คือน้องอิโรหะนะครับ ความสามารถก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ส่วนตัวที่สิบนะครับก็จะเป็นสีม้วนครับตัวนี้แน่นอนครับว่าเพื่อนๆจะเห็นผมใช้บ่อยที่สุดนะครับเพราะว่าคอทองเนี่ยมันมีความสามารถทั้งดัน turn หมู่แล้วก็ ล้าง buff ของบอสด้วยนะครับ แล้วก็ debuff ของซีมัวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับอาจารย์คุราสเมะนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขจะง่ายกว่า เงื่อนไขก็ ลด ความแรงของ Heavy Damage ที่ได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามเลือดบอสที่ลดลงนะครับ ส่วนตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็สามัญประจำบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไรจินนะครับ ถ้าเกิดเราเจอด่านไหนที่ บอสเนี่ยมีการตีตีเลือดนอก turn หรือว่ามีการแปะ debuff นอก turn นะครับ ตัวคอทองของไรจินก็จะช่วยเราตรงจุดนี้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนตัวที่สอง อ่า ตัวที่ สิบสอง ก็จะเป็นเซสเซอร์นะครับ ซึ่งสำหรับเซสเซอร์เนี่ยผมก็ใช้ในบางโอกาสนะครับ ที่ต้องการแช่แข็ง brave บอสอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงจะเอามาใช้นะครับ อ่า ก็เป็นตัวที่ สมัยก่อนเนี่ยใช้บ่อยอยู่นะครับ แต่ว่าพอมาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวอื่นที่ใช้แทนเซสเซอร์ได้ดีกว่า ก็ ก็เลยใช้ตัวอื่นแทนบ้างนะครับ แต่ว่าเซสเซอร์ก็ยัง ยังมีความสามารถที่ดีทั้งคอเงินและคอทองนะครับ ก็เลยติดโผไปในอันดับที่ สิบสอง จริงๆแล้วอันดับมันไม่เกี่ยวคือผม ผมไล่ ผมตั้ง list เป็น อ่า ตามซีรีส์นะครับ มันก็จะไล่จากภาค ซี ซี มาจนถึงภาคหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่ สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นน้องลิเดียนะครับ สำหรับน้องลิเดียเนี่ย ผมก็จะใช้เฉพาะตอนที่ต้องการหลบ debuff บอสนะฮะ ก็จะใช้คอลิเดียนะครับ หรือต้องการ buff ธาตุน้ำนะครับ ก็จะใช้คอลิเดียนะฮะ เพราะว่าคอเงินของลิเดียเนี่ยก็มีความสามารถในการ buff ธาตุน้ำให้ปาร์ตี้นะครับ ส่วนคอทองก็ แจก buff หลบให้กับปาร์ตี้ สาม ครั้งนะครับต่อหนึ่งตัว ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ ป้องกันการตีเลือดนะครับ แล้วก็แจกโล่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ Warrior of Light นะครับ หรือว่าพี่แสงนั่นเองนะครับ สำหรับคอยอดนิยมก็ มี สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ที่ ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้บ่อยนะครับ แล้วก็คิดว่ามันได้ใช้แน่ๆนะฮะ สำหรับ ด่านในยุคนี้นะครับ โดยเฉพาะไรจินนะครับ ต่อมาเรามาดูรูปที่สองนะครับ Core Ability สำรองนะครับ ที่ใช้ในโอกาสต่างๆ หรือว่าด่านเฉพาะตัวนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นน้องเคเทอร์นะครับ สำหรับน้องเคเทอร์เนี่ย จะเหมาะกับการ เล่นโซโล่นะครับ โดยที่คอเงินเนี่ยมีโอกาสหลบอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคอทองเนี่ยก็เอาไว้แช่ brave บอสนะครับ อันนี้ก็เลย เป็นตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นกาดิโอนะครับ ซึ่งกาดิโอเนี่ยผมจะใช้ที่คอทองนะครับ ทำให้ตัวละครที่ใช้คอทองกาดิโอเนี่ยได้รับ damage จาก monster เป็นศูนย์นะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับก็จะเป็นลุงซัสนะครับ ซึ่งลุงซัสเนี่ยก็เอามาแจก buff จาก skill อ่าคอเงินนะครับ ก็จะมี buff สำคัญสำคัญที่ทำให้ปาร์ตี้นะครับสามารถโจมตี Critical Rate ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคอทองก็มีความสามารถในการเพิ่มค่าต่างๆให้ปาร์ตี้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวที่สี่นะครับก็คือน้องโฮปนะครับ สำหรับน้องโฮปเนี่ยผมจะใช้เป็นคอทอง เอามาแปะ debuff ทำให้ monster ตัวนั้นนะครับ มีการแพ้ทางการโจมตีเวทมนต์นะครับ ส่วนตัวที่ห้านะครับก็คือไคอัสนะครับ สำหรับไคอัสเนี่ยผมจะเอามาใช้ในด่านที่ต้องการแปะ debuff เยอะๆนะครับ แล้วก็ ประเภทที่ว่า debuff จะต้องชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ ถ้าเกิดชื่อซ้ำกันมันจะทับทับกับของเดิมไปนะครับ อย่างเช่นฟาริสกับทีดัสลงทีมเดียวกันเนี่ย debuff มันเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นขั้นเดียวกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดผมจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาทีดัสมาแปะ debuff สามอันใช่ไหมฮะ แล้วเราเอาไคอัสเนี่ยมาแปะ แปะเพิ่มอีก มันจะไม่ทับกับของทีดัสนะครับ เพราะว่าชื่อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้บอสเนี่ยมี debuff เต็มแผงแปดช่องเลยนะฮะ ก็จะเอาไว้ใช้ในโอกาสนั้นนะครับ ส่วนตัวที่หกนะครับก็จะเป็นบันเทียนะครับ สำหรับบันเทียเนี่ยผมก็จะใช้จากคอทองนะครับ เอาไว้ล้าง buff บอสแล้วก็ล้าง debuff ฝั่งเรา ส่วนตัวที่เจ็ดจะเป็นน้องอาเช่นะครับ น้องอาเช่เนี่ยก็จะเป็นอ่า buff buff ธาตุแสงกับอีกธาตุหนึ่ง อ่าธาตุอะไรวะ ผมจำไม่ได้นะฮะ เพราะว่าตัวอาเช่เนี่ยมันมีสองธาตุ แล้วก็ผมเพิ่งจำมาได้ตอนที่อาเช่ rerun ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้คือไม่ได้เลยนะครับ ผมจำได้แค่ธาตุเดียวคือธาตุแสง อีกธาตุหนึ่งก็เพื่อนๆไปดูใน รีวิวตัวละครได้เลยนะครับ ในช่วงของ Core Ability นะครับ ตัวที่แปดนะครับก็จะเป็นน้องยูนะนะครับสำหรับน้องยูนะเนี่ยแน่นอนครับว่าทั้งคอเงินและคอทองผมเอามาใช้ในการล้าง debuff ฝั่งเราเท่านั้นนะครับ เอาไว้เวลาเราเจอด่านที่บอสเนี่ยแปะ debuff เราถี่ๆบ่อยๆ หรือว่าแปะไม่บ่อยแต่ว่าเป็น debuff ที่ สามารถบล็อกเราได้บล็อกการตีเลือดเราได้อะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องเอาคอยูนะมาใช้นะครับ เพราะว่าใช้ล้าง buff อ่าล้าง debuff ฝั่งเราได้สองครั้งเลย ส่วนตัวที่เก้านะครับก็จะเป็นลูลูนะครับสำหรับลูลูเนี่ยถ้าเกิดเจอเงื่อนไขที่โจมตีต้องโจมตีเป็นธาตุไฟ หรือว่า บอสไม่แพ้ธาตุอื่นนอกจากธาตุไฟเนี่ยก็จะใช้ลูลูนะครับ เพราะว่าลูลูเนี่ยทั้งคอเงินและคอทองเนี่ยก็มีการ คอเงินจะเป็นแจก buff buff ตีธาตุไฟให้ปาร์ตี้นะครับ แต่คอทองผมลืมไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าแจกเหมือนกันหรือเปล่านะฮะอันนี้ลืมจริง ส่วนตัวที่เก้านะครับก็คือน้องกาเน็ตนะครับสำหรับน้องกาเน็ตเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นผมใช้ด่านเกือบๆล่าสุดนะครับที่จะด่านของฟาริสนะครับที่จะต้องโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับถึงจะโจมตีเข้าซึ่งข้อดีของกาเน็ตเนี่ยคือคอเงินก็แจก buff โจมตีธาตุน้ำสิบ turn และคอทองก็แจก buff โจมตีธาตุน้ำสิบ turn เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นไซเฟอร์นะครับซึ่งไซเฟอร์เนี่ยก็เอาไว้แปะ debuff พร้อมกับดัน turn นะครับซึ่ง debuff จาก skill แอล ดี ของไซเฟอร์เนี่ยก็มีการ ลดค่าต่างๆนะครับโดยเฉพาะลดการเด้ง Brave นะครับสำหรับด่านที่บอสเนี่ยมีการเด้ง Brave สูงๆผมก็จะเอาตัวไซเฟอร์เนี่ยมาแปะ debuff แอล ดี นะครับ เพราะว่า debuff แอล ดี อันที่สำคัญ สำหรับด่านที่เด้ง Brave สูงๆเนี่ยก็คือลดค่าเด้ง Brave บอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ตัวที่สิบสองนะครับก็จะเป็นฟูจินนะครับสำหรับฟูจินเนี่ยแน่นอนครับว่า buff ธาตุ buff ธาตุลมให้ปาร์ตี้นะครับสำหรับด่านที่ต้องโจมตีเป็นธาตุลมก็ใช้ฟูจินนะครับซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตอันใกล้นะครับด่านดอกันจำเป็นที่จะต้องตีธาตุลมนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นผมเอาคอฟูจินมาใช้แน่ๆนะฮะ ส่วนตัวที่สิบสามนะครับก็จะเป็นแมวเหมียวแคสซิสนะครับสำหรับแคสซิสเนี่ย ผมเอามาใช้สำหรับด่านที่มีเงื่อนไขที่จะต้องโจมตีแบบ Critical อ่า Brave Damage นะครับ ซึ่งคอทองของแคสซิสเนี่ยมีความสามารถในการทำให้ปาร์ตี้นะครับโจมตีเป็น Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคอเงินก็แจก buff ให้ปาร์ตี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สิบสี่นะครับก็เป็นลุงไคเอ็นนะครับสำหรับลุงไคเอ็นเนี่ยก็เอาไว้ใช้เป็นคอทองตอนที่เราต้องการทำ damage สูงๆนะครับซึ่ง damage ของลุงเนี่ยก็เป็น damage แบบ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป้าหมายข้างผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็เยอะอยู่นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ ส่วนตัวที่สิบห้าก็คือน้องเกานะครับสำหรับน้องเกาเนี่ยก็ผมจะมาใช้สำหรับด่านที่มีเงื่อนไขในการโจมตีธาตุดินนะครับเพราะว่าน้องเกาเนี่ย buff ธาตุดินให้ปาร์ตี้นะครับ ส่วนตัวที่สิบหกนะครับก็คือบัตนะครับสำหรับบัตเนี่ยก็มีการ buff ธาตุ ธาตุลมให้ปาร์ตี้นะครับแต่ว่าการแพ้ธาตุของบัตเนี่ยเป็นแบบออร่านะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับฟูจินซึ่งฟูจินเนี่ยเป็นการแปะ debuff แพ้ธาตุลม บางด่านเนี่ยเราอาจจะแปะ แปะ debuff ที่เป็นเกี่ยวกับแพ้ธาตุไม่ได้เราก็ต้องใช้คอบัตแทนนะครับเพราะว่าเป็นออร่า debuff นะครับ ส่วนตัวที่สิบเจ็ดนะครับก็คือฟาริสนะครับสำหรับฟาริสก็เอาไว้แปะ debuff เยอะๆนะครับแต่ว่า debuff ของฟาริสเนี่ยเราไม่ต้องไปหวังค่าอะไรสูงนะครับเพราะว่า debuff ฟาริสเนี่ยเป็นขั้นหนึ่งนะครับ ค่าที่ลดค่าต่างๆที่ลดเนี่ยมันก็จะต่ำนะฮะ หลักๆก็จะเป็นการเน้นช่อง debuff เยอะๆนะครับแล้วก็ debuff จาก skill แอล ดี เนี่ยมันมีการแพ้ธาตุ สามธาตุด้วยนะครับ ลม น้ำ แล้วก็สายฟ้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สำหรับตัวที่ สิบแปด นะครับก็คือน้องคูรูรุนะครับสำหรับน้องคูรูรุเนี่ยก็เอาไว้ใช้ในด่านที่จะต้องโจมตีเป็นธาตุสายฟ้านะครับ เพราะว่าคอทองของน้องคูรูรุเนี่ยก็ มีการ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้ หก turn นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็นอกจากการ buff ธาตุสายฟ้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดบอสได้ turn เนี่ย debuff ที่น้องคูรูรุแปะจากคอทองจะทำงานนะครับ แล้วก็แปลสภาพกลายเป็น debuff อ่า debuff ชานะครับหนึ่ง turn ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือน้องเลนน่านะครับสำหรับน้องเลนน่าเนี่ยเราก็เอามาใช้ในการ หลบ debuff หรือว่าป้องกัน debuff จาก monster นะครับ สำหรับ Core Ability สำรองเนี่ยก็มี สิบเก้า ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Core Ability ทั้ง สอง ชุดที่ผม เลือกมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นข้อมูลกันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาตู้กาชามันมานะครับ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจในการกดตู้นะครับว่าเราจะหาตัวละครตัวไหนมาเป็น Core Ability ไหมนะครับ เพราะว่าบางด่านเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัวละคร ที่เป็นเงื่อนไขลงนะครับ เราใช้แค่ Core Ability เนี่ยเราก็สามารถทำให้ทีม ที่เราเอาไปลงด่านนั้นเนี่ย สามารถผ่านด่านด่านนั้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ ตัวเงื่อนไขนะครับ เช่นด่านของฟาริสที่ผ่านมานะครับ ที่จะต้องโจมตีเป็นธาตุน้ำ ผมก็ไม่ได้เอาฟาริสลงไปเล่นนะครับ ก็ใช้คอการเน็ตแทน ก็ทำให้เราผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิป Core Ability ที่ผมชอบใช้บ่อยๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่า Core ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ย เป็น Core Ability ที่ผมใช้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ